ในเบรกที่สองนะครับ
ครับผม
ของรายการ CHANGE into เป็นอะไรก็ได้ ก็กลับมาคุยกับอาจารย์ในเบรกที่สองนะครับ อันนี้เข้ามาในบ้านละเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำผลงานของอาจารย์
ครับผม
นะครับ ที่มีโชว์อยู่ด้านในครับ อันนี้เป็นอะไรบ้างอาจารย์ครับ
อันแรกก็คือการแต่งกายที่ที่ผมเกริ่นนำไปแล้วก็คือ
ครับ
การแต่งกายสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
หรือว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์
อืม
ยุคประมาณ ปลายอยุธยาจนถึงรัชกาลที่สาม
อืม
จนถึงแล้วก็มาร่วมสมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
ยังคงรูปแบบเดิมก็คือว่าแต่งกายห่ม จีบสบายแพรจีบ แพรจีบก็คือเป็นผ้าแพรอันนี้คือผ้าแพรเลี่ยน
ครับ อืม
นุ่งผ้า โจงกระเบน ห่มสบายแพรจีบนุ่งผ้าโจงกระเบนสมัยก่อนจะนิยมคือใส่สร้อยตัว
ครับ
หรือสังวาล
อืม
สร้อยเสวียนตัว เป็นหลักแล้วก็พอมาถึงปลายรัชกาลที่สี่หรือที่ห้าก็จะอยู่ในในชุด
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มปรับปรุงในเรื่องเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายแต่ละชุดเนี่ยก็จะบอกถึงชั้นยศคืออันนี้ ยศเป็นเจ้านายแต่ว่า
ครับ
ตำแหน่งยศไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ก็เป็นเจ้านายอยู่
อืม
อันนี้ก็เป็นตำแหน่ง ชั้นยศเหมือนกันเป็นเจ้านายเหมือนกันแต่ตำแหน่งสูงขึ้นมาจากอันนี้
ครับ
ก็คือตำแหน่งชั้นยศพระองค์เจ้า
อ๋อ
พระองค์เจ้าจะสังเกตก็คือว่าหนึ่งห่มสบายแพรจีบ และก็ห่มสะพักเป็นกลองทอง
อ๋อ
จะไม่ห่มตาดแล้วก็นุ่งผ้าจีบหน้านาง
ครับ
อันนี้เหมือนกันอันนี้นุ่งนุ่งผ้าก็คือว่านุ่งแบบหักคอไก่
อืม
โจงกระเบนหักคอไก่แล้วก็ห่มสบายแพรจะไม่มีชั้นยศ
ครับ
ครับผม
อืม
พอมาถึงด้านนี้ ครับ อันนี้ด้านนี้ก็คือว่าการแต่งกายของผู้ชายและผู้หญิง
ครับ
อันนี้ก็ในยุคของรัชกาลที่สี่ สืบเนื่องมาจากรัชกาล ต้นรัชต้นต้นกรุงรัตนโกสินทร์มาก็อันนั้นเครื่องแต่งกายของผู้หญิงนี่คือเครื่องแต่งกายของผู้ชาย
ครับ อืม
เครื่องแต่งกายผู้ชายจะมีผ้าเกี้ยวด้วยในบางคราวที่ใช้ออก ว่าราชกิจ
อืม
หรือว่าตำแหน่งชั้นยศอันนี้ตำแหน่งชั้นยศสูงชั้นพญา จนถึงสมเด็จเจ้าฟ้า
ครับ
หนึ่ง สวมเสื้อผ้าเข้มขานุ่งผ้าหยกหรือผ้าเยอรมัน
อืม
ลายพุ่มข้าวบิณฑ์ก้านแห้ง
อืม
แล้วคาดหัวเข็มขัดปั้นเหน่งแล้วก็สายรัดรัดเอวหรือรัดสะพัด รัดสะพัดคำว่ารัดสะพัดก็คือเอว อ่าอันนี้ชุดที่สี่ก็คือชุดที่มาถึงล่วงมาถึงรัชกาลปัจจุบันก็คือการนุ่ง ชุดไทยจักรพรรดิ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าท่านเป็น
อืม
ชุดไทยพระราชนิยม
ครับ
ในยุคสมัยที่ท่านออก เป็นรับทูตานุทูตหรือว่าออกเวลาไปเสด็จ แปรพระราชทานไปต่างประเทศ
ครับ
ก็จะนุ่งชุดไทยเป็นเอกลักษณ์ก็จะ ปรับประยุกต์จากชุดไทยดั้งเดิมมาถึงชุดไทยปัจจุบัน ให้ทุกคนได้สวมใส่แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันนี้เปลี่ยนแปลงแต่ละสมัย สมัยก่อนจะมีจารีตในการนุ่งผ้าการห่มจะไม่เหมือนกัน
อืม
ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ครับอย่างคือ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับแบบนี้อาจารย์เป็นคน
ทำเองครับ
เหรอครับโอ้มันละเอียดมากเลยนะครับ
ที่ที่บอกว่าเรียนช่างทองหลวงนะ
ครับ
ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างคือลวดลายหรือว่ารายละเอียด
ครับ
detail เนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้ให้เหมือนโบราณ แล้วก็เอารูปแบบของโบราณ
ก็คือถอดมาเลยนะครับ
ใช่ครับ มาใช้ในยุคปัจจุบัน อันนี้สบายก็ปักเองนะ
ครับ
ใช้งานปักแบบโบราณนะอันนี้งานปักชั้นสูงหนึ่งคือว่าพื้นเป็นตาดแล้วก็ใช้กรองทองปักบนตาดอีกทีแล้วก็ปักทับ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นงานชั้นสูงถึงสมเด็จเจ้าฟ้า แต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนเราก็เลยใช้ตัวเนี้ยเทียมให้เหมือนของโบราณ แล้วก็เทียมชั้นยศเพื่อจะใช้กับเจ้าสาว
โอ้อย่างตัวสร้อยด้วยอะ
ครับผมตัวสร้อยตัวสร้อยเหมือนกันครับ
ให้คุณผู้ชมดูนะครับโอ้โห
ตัวนี้เป็นทับทิมครับผม อันนี้เขาเรียกว่าจี้อุบาของตัวนางจี้ตัวนางจะมีทุ่งติ้ง
ครับ
อันนี้ใส่สังวาลลงยาราชาวดีครับ
กับมือ
ครับผมทำมือ
ใช้เวลายังไงอาจารย์มัน
อันนี้ใช้เวลา
แต่ละแต่ละชุดนี่โอ้โห
ระยะเวลาเป็นหกเดือนขึ้นไป แต่สั้นๆก็คือระยะสั้นก็คือสามเดือน
อืม
อันนี้จะจะเห็นด้านนี้ที่เป็นเครื่องประดับ
อ่าอาจารย์โชว์นิดนิดนึงนะฮะ
อันนี้เครื่องประดับที่ใช้ก็คืออ่าเป็นสร้อยลูกไม้
ครับ ครับ
เป็นลายงานสลักดุลนะครับแล้วก็ฝังเพชร
อืม
แล้วก็ไพลินอันนี้เหมือนกันใช้เป็นระยะเวลานานหน่อย แล้วก็ต่างหูเต่าล้าง ซึ่งต้นเต่าล้างเคยเห็นไหมครับต้นมันเหมือนต้นหมาก
อ๋อ
เรานำพันธุ์มาจากอินโดนีเซีย
ครับ
มาทำพันธุ์แล้วก็หนึ่งคือลักษณะลูกเขาจะออกเป็นเม็ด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 ร้อยลงเป็นระยะแบบนี้จะดูงดงาม อันนี้งานปักก็คืองานปักที่ใช้ของใช้ใน photobook ของน้องแอนมิชัย
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวจะออกเร็วๆนี้นะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้องแอนเป็นชุดประจำชาตินะที่ใช้
คือน้องแอนใส่เลย
ใช่ครับเป็นชุดลิเก
อ๋อเหรอครับ
ลิเกส่งเครื่องที่ผมทำให้กับน้องแอนมิชัยเร็วๆนี้ไม่ไม่นานครับกำลังกำลังเก็บเกี่ยวรายละเอียดอยู่
อ๋อ
ครับผม
โอ้โห
ครับ
คือได้โชว์ไปต่างแดนเลยนะอาจารย์ครับ
ใช่ อันนี้คือเป็นสนับเพลาที่ปักให้น้องเอชยามิชัยใส่
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมเลียนแบบชุดพิธีโสกันแบบโบราณเป็นลายพญานาคนะ หรือโบราณเขาเรียกว่าสนับเพลาหรือกางเกง อันนี้เครื่องประดับบางส่วนที่ทำ สร้อยลูกไม้บายมือ ปิ่น แล้วก็แหวนตะแคงปวลัก
แล้วอย่างอันนี้อาจารย์เหมือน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 กันไหมครับ
เหมือนกันครับโบราณตัวนี้ที่ที่ลักษณะหน้าแคบเพราะว่า คนปัจจุบันจะเรียกเป็นผ้าเกี้ยว แต่โบราณเรียกผ้าเกี้ยวเหมือนกัน
ครับ
จะใช้ในในปัจจุบันก็คือโบราณมาก็มีครับแต่ว่าปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ก็คือเป็น ใช้กับตัว ชุดประจำชาติของเราก็คือชุดกับของชุดผู้ชาย ที่ชั้นยศชั้นพญาหรือว่าชั้นสมเด็จ ประยุกต์ขึ้นมาครับ งานปักโบราณเหมือนกันนะปักมือ ปักด้วยแร่งแล้วก็ปิ่นบังคับ
อืมแต่ถ้าดูด้านหลังนะครับอาจารย์อาจารย์อันนี้อันนี้คืออุปกรณ์ที่อาจารย์ต้องเอาไปใช้นะครับ
<laughs> ใช่
คือจะเยอะมากเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้นะครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นดิ้นทอง
ครับ
ดิ้นทองจากอินเดียบอมเบย์ดิ้นเงินดิ้นทอง
เหมือนกันอันนี้ก็เรียก
จะค่อนข้างมีราคา ก็อันนี้จะเป็นแร่ง
ครับ
แร่งใช้เป็นสาว อันนี้ที่ตัวถักกองทองจะจะเป็นงา
ครับ
หรือตัวเพรียงเขาเรียก เหมือนกันใช้ในงานปักพวกนี้หมดเลยฮะ
แล้วอย่างอย่างนักเรียนที่มาเรียนกันก็ต้องมาเรียนตรงนี้อาจารย์
ใช่ครับนั่งเรียนตรงนี้ก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ตามสภาพนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าด้วยด้วยที่ที่เรา เป็นเป็นบ้านแล้วก็เลยเขาอยากเรียนรู้งานโบราณงานปักซึ่งมันมันมีไม่กี่คนที่สนใจงานตรงนี้ครับแล้วก็คนทำก็ไม่ค่อยมี เราต้องต้องอยากอยากให้เขาคิดและให้พัฒนาเพื่อเขาจะได้ไปต่อยอดกับคนอื่นได้ ครับ
ของเสียนะอาจารย์ครับอันนี้ก็ผลงานของอาจารย์ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
พอดี เรียกว่าที่ที่กล่าวว่าเราไปช่วยงานซ่อมแซมบูรณะพระราคารใหม่ของของชาวที่
ครับ
ก็เลยทำงานตรงเนี้ยถวายพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็
อืม
ต่อไป ทั่วไปอาจจะต้องเห็นงานตรงนี้บ้างเพราะว่าหนึ่งคือเขาจะทำพิพิธภัณฑ์ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
เออ
วังสวนจิตนะ เราก็เลยมีความคิดว่าในเมื่อเราเอางานของท่านมาซ่อมแล้วควรจะถวายเป็น งานศิลปะ
ครับ
ให้พระองค์ท่านซะ
อ๋อ
แล้วงาน ที่ทำตัวเนี้ยก็ทำด้วยใจอยากให้ท่านเก็บไว้ แล้วก็มีผลงานที่เห็นก็คือเป็นเศียรครูอันนั้นทำเองครับทั้งสองเศียรสามเศียรนะครับที่เห็นพระองค์แรกที่สีอิฐนั่นก็คือ
ครับ
ปู่พระครูพระปู่ฤาษีประจำวันพฤหัสแล้วก็พระวิษณุกรรมองค์สีเขียวที่ศีรษะโลนแล้วก็พระพิราบ
ครับ อ๋
สององค์เนี้ยมีประวัติคือพระ อ่าพระครูฤาษีกับพระพิราบ
ครับ
ตอนนั้นงานละครเวทีของพ่ออีท งานที่สถาบันคึกฤทธิ์
อืม
ก็เลยไปงานกับพ่อเออพ่อบอกว่าเออออฟเอ้ยเองเอาเอาเศียรครูมาหน่อยกันนะลูกอะไรแกก็ว่าไป ผมก็เลยอ่านำเศียรครูไปช่วยพ่อแล้วก็เอาชุดเครื่องแต่งกายไปช่วยพ่อ
ครับ
คือสนิทสนมกับพ่อมาแล้วก็ช่วยงานกันพอดีเราเราเอาเศียรไปตั้ง ตั้งบนถาวรแล้วล่ะฮะแต่แม่แม่นุชแกก็หวังดีแม่เนนุชปัทมสูตรหวังดีก็เลยบอกว่าดูเหมือนว่ามันเป็นห้องแต่งตัว
ครับ
แกก็เลยมีความคิดไม่จะเหมาะไหมแต่เดิมแล้วเราอยู่กรมศิลปากรมาก่อนว่า พ่อแก่พ่อแก่หรือพ่อครูหรือว่าครูพระพิราบเนี่ย ถ้าจะอยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยควรจะเหมาะกว่าเพราะว่าหนึ่งคือเวลาเขาแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะไหว้กันตรงนั้น
อืม
แต่งตัวก็จะแอบไปอีกข้างหนึ่งเวลาเราไปโขนโรงอะส่วนใหญ่ ก็เราก็ แม่เขาก็หวังดีย้อนเท้าความไปนิดนึงว่าเอาไปไว้ที่หลังเวทีดีไหม
ครับ
ผมก็เลยเอะใจตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจถวายของครูไปแล้วแต่นี่ว่าครูเคยสอนอยู่ตลอดว่าถวายของครูไปแล้วไม่ควรจะเคลื่อนย้าย
อืม
พอเคลื่อนย้ายปุ๊บเกิดเรื่อง <laughs> ก็คือซ้อมละครเวทีอยู่ก่อนที่จะแสดงตอนเย็น ช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมง ปกติแล้วลมไม่เคยแรงไฟก็ไม่เคยดับหรือว่าไม่เคยมีอะไรเหตุต่างๆพอย้ายไปปุ๊บแรกๆไม่ซ้อมเลยราบรื่นหมดเสียงใช้ได้ไมค์ใช้ได้ไฟใช้ได้ ปรากฏว่าพอย้ายไปปุ๊บ ไฟก็ดับลมก็แรงตีพัด นู่นร่วงหมดเลยเหมือนท่านไม่ยอม แต่ว่าคนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าขออนุญาตให้ไปไหว้ครูของครูหม่อมคึกฤทธิ์นะฮะพ่อแก่พระพิราบเราก็ขึ้นไปไหว้กัน แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ผมก็เลยมีความคิดบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผมควรย้ายพ่อแก่พระพิราบไว้ที่เดิมดีกว่า ไม่ควรไปย้ายที่หลังเวที พอหลังจากนั้นพอย้ายไปปุ๊บ สถานการณ์ดีขึ้นนะก็คือทั้งเสียงทั้งไฟทั้งลมไม่มี
อืมแล้วคนรอบๆข้างว่าไงบ้างฮะ
ก็ด้วยแรงของท่านเนี่ย <laughs> ท่านไม่ยอม
เออ
<laughs> ท่านท่านอยากอยู่ตรงนั้น แล้ว อย่างหนึ่งตำแหน่งที่ผมตั้งก็คือตำแหน่งเดียวกับเศียรพ่อแก่พระพิราบของสถาบันคึกฤทธิ์ตั้งหันไปทางเดียวกัน ที่เราย้ายไปหลังเวทีท่านผิดทิศที่ผิดที่ท่านก็เลยไม่ยอม ผมมีความคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยผ่านไปด้วยดีว่าเออเราทำสิ่งที่มันศักดิ์สิทธิ์เนาะแล้วก็คิดว่าเราทำด้วยใจฮะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หวังเรื่องเรื่องอะไรสิ่งต่างๆที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
อืม
ครับ
เกิดบ่อยไหมอาจารย์ครับ
ไม่ค่อยเห็นนะ เพราะผมผมเป็นคนที่ต้องต้องพิสูจน์ก่อน
ครับ
ต้องเชื่อก่อนนะในในเรื่องเหตุและผล
ครับ
ถ้าไม่มีเหตุเราก็จะไม่เชื่อ อันนี้มามาทั้งเหตุและผลเลยเราก็ต้องเชื่อ <laughs> ครับผม
อาจารย์แล้วอาจารย์เคยบนหรืออะไรไหมว่าขอให้ทำงานสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เคยบนนะ แต่ครูบอกให้ขอ
เคย ครับ
ถ้าขอแล้วจะสำเร็จนะ ถ้าบนแล้ว ผมมีความคิดว่าจากที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าคำว่าบนจะใช้กับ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 เทวดาที่ชั้นรองลงมา ถ้าชั้นสูงแล้วให้ขอ
อ๋อ
มีความคิดว่าอย่างนั้นนะ คนส่วนใหญ่ชอบบนนะ
<laughs> อ่ะถามเรื่องของของน้องน้องแอนอีกนิดนึงอาจารย์
ครับ
น้องแอนนี่เอาไปทำ
โฟโต้บุ๊ก
photobook นี่คือทำขายเผยแพร่
ครับ เพื่อเผยแพร่ ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ททท.สนับสนุนแล้วก็
อ๋อก็คือเป็นผลงานของอาจารย์
ใช่ครับด้วยมีมีมีห้าท่านครับไม่ไม่ใช่ผมคนเดียวก็มี
อ๋อ ห้าท่าน มีอาจารย์เผ่าทอง
อาจารย์เผ่าทองทองเจือ
ครับ
อาจารย์โกมลพานิชพานิชพันธ์
ครับ
อาจารย์พีรมนชมทวัฒน์ แล้วก็อาจารย์ธีรพันธ์จันเจริญแล้วก็ผมอาจารย์สรพล
ครับ
โดยมีอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยเป็นที่ปรึกษา
เออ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 
ของของงานโฟโต้บุ๊กนี้
ก็คือ photobook อันนี้ก็จะมีอันหนึ่งอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในห้า
ครับผม
โอ้โห
ก็เลยทำในเรื่องของผมแต่ละคนก็จะเป็นสี่ภาค
ครับ
แต่ของผมรับผิดชอบในเรื่องของลิเกตัวตนของแอนกับเอชยามิชัย
อ๋อเหรอครับ
ครับ ครับผม
คือชุดนี้ด้วย
ใช่ครับชุดนี้จะออกสู่สายตาครับผม
อาจารย์โชว์ได้ไหมครับโชว์โชว์ได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ครับผมอันนี้เป็นกางเกงหรือสนับเผาอะที่ใช้เดี๋ยวรูปจะออกสู่สายตาน่าจะเร็วๆนี้ครับครับผม
ครับ เออ
เป็นพื้นเป็นผ้าตาทองแล้วก็ติดด้วยผ้าไหมสีส้มแล้วก็ตัวนี้เป็นโหมดที่ทอด้วยแร่งเงินแร่งทองทุกอย่างทุกอย่างวัสดุเป็นธรรมชาติและเป็นโลหะ
ครับ เออ
ทั้งหมดจะไม่มีสีเคมีปะปนหรือว่าที่ใช้ในยุคสมัยปัจจุบันครับผม
แล้วอย่างคุณชายามิชัยกับคุณแอนมิชัยมาใส่
ครับ
เขารู้สึกยังไงบ้างอาจารย์ครับ
ปลื้มมาก
เออ
<laughs> ต้อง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 เร็วๆนี้แต่ว่าน้องน้องอยู่อินเดีย
ครับ
แต่ว่าน้องมีความประทับใจแล้วแล้วรักกับชุดเครื่องแต่งกายอย่างนี้มากแล้วก็โอกาสได้ใส่ได้น้อยนะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะใส่ชุดโบราณอย่างนี้เท่าไหร่น้องก็เลยเกิดความประทับใจ
อืม อืม
และอย่างอื่นมีอีกแต่ว่าอันนี้ให้ดูเป็นคร่าวๆก่อน
ครับ
ครับผม
อาๆแล้วผลงานของอาจารย์อย่างอย่างแบบถูกเขาคุณแอนมิตรชัยคุณชยามชัยใส่
นี่เป็นของงาน ครับ
มันภูมิใจยังไงบ้างกับผลงานของเราอะครับ
ด้วยด้วยที่น้องเขาเป็นคนที่ศึกษาในด้านวัฒนธรรมการแสดงลิเกนะฮะเราก็เลยรักน้องตรงนั้นยินดีที่จะทำให้ในเรื่องของงานอนุรักษ์ศิลปะการแสดงแล้วก็อยากให้น้องได้ใส่ในชุดประจำชาติหรือวัฒนธรรมของเราที่ถูกแบบแล้วก็แล้วน้องเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งต่อไปแล้วสิ่งที่น้องจะจารึกแล้วก็คิดอยู่ตลอดคือในเรื่องงานตรงนี้นึกถึงเราอยู่แล้วก็รักในเรื่องของสิ่งที่ถูกแบบแบบแผนที่น้องเขาต้องการ
ครับ อืม อืม
แต่สิ่งที่น้องเขาใส่มาก็เป็นลิเกชุดเป็นล้านก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมเดิมของเราต้องบอกต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมๆๆแต่นี่คือเป็นสิ่งของชาติเลยนะครับ
ใช่ครับ
เออ
เป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมเดิมเลย
ครับ
ซึ่งองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างคือคนโบราณไม่ได้ชุดแต่ละชุดไม่ได้เป็นซิปจะเป็นการกลึงการเย็บ
อืม
ให้กับคือคนคนแต่ละคนอย่างเช่นชุดที่ผมใส่เนี่ยก็ค่อนข้างจะแนบตัว
ครับ
อ่าอันนี้ก็แบบแพทเทิร์นแบบโบราณเป็นเสื้ออย่างน้อยซึ่งจะมีหูเข็มขัดบ้างแต่แต่แต่ละแบบเนี่ยก็จะต่างกันครับ
อืมอืม
ลวดลายที่ใช้ก็จะเป็นแบบลวดลวดลายดั้งเดิมเป็นลายกนกลายไทยลายเถาแล้วก็ลักษณะการปักอันนี้ผมก็เลยใส่เทคนิคหลายเทคนิคไว้ในในในนี้รวมกันนะครับ
อืม มันต้องใจเย็นมากนะอาจารย์
อันนี้ใช้
<laughs> กว่าจะ
ใช้เวลาปักสิบห้าวันนะฮะนานหน่อยสองข้างและสองด้านนะฮะไม่ใช่ด้านเดียว
อืม อืม
ออกแบบเองเขียนแบบเองแล้วก็ไปศึกษาตามแบบโบราณ
ครับผม
ครับผม
แต่ที่ผ่านมาอาจารย์ก็ไปทำให้กับละคร
ละครมีฮะ
ครับ
อ่าละครเมื่อปีสองปีก็คืออำแดงเหมือนกับแดงฤทธิ์
ครับ
ไปช่วยในเรื่องของขบวนเสด็จของรัชกาลที่สี่
ครับ
ซึ่งความเดิมก็คือนางเหมือนได้ไปตีค้องตีกล่าวตีฆ้องร้องทุกข์ต้องเรียกแบบนั้นนะฮะแล้วก็ได้ไปในบทก็คือไปขวางสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าที่สะพานหันก็เลยเมื่อคราวเสด็จผ่านในฝ่ายพร็อพขอคำปรึกษาแล้วขอปรึกษากับผมในเรื่องของขบวนเสด็จว่าประกอบอะไรบ้าง
อืม
ผมก็เลยได้ไปช่วยตรงนั้นได้ได้เกือบครึ่งเรื่องในเรื่องของงานพระราชพิธีในในละครนะฮะแล้วก็ในเรื่องเครื่องแต่งกายบ้างในบางจุดแล้วก็ในเรื่องของการแสดง แล้วก็เพลงบ้างที่ช่วยช่วยกับเขานะ
อืม
ก็ได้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 รับรางวัลในปีนั้นก็คือนายเสถียร ละครยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
แสดงว่าอาจารย์ต้องรู้ทั้งหมดเลยนะครับความเป็นไทย
ก็ เรียกว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่สนใจมากกว่าแล้วก็รัก
เพราะ ครับ เออเออเออ
รู้หมดทุกเรื่องไหมยังไม่หมดนะ
ครับ
ครูบอกว่างานศิลปะไทยไม่ได้มีแค่นี้ขนาดครูเสียชีวิตไปก็ยังเรียนไม่หมดนะ
อืม
ต้องฝากไว้ทุกๆท่านว่าแต่ละแขนงเรารู้เฉพาะที่เรารู้ เรารักเฉพาะเราที่เรารัก แต่อย่าทำเกินหน้าที่ครูบอกอย่างนี้ แต่ถ้าเราเรียนเรียนเพื่อรู้แล้วเป็นครูเขาได้ สามอย่างนี้ครูให้กล่าวจดจำอยู่ตลอด
อืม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  ในส่วนของละครที่อาจารย์ไปทำ
ครับ
ของในฤทธิ์ อำแดงกันในเหมือนเนี่ยนะครับ
ทำได้เหมือนกันเลยนะ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แบบผลงานที่มันออกมาตอนนั้นมันเพราะมัน
ดูโบราณนะ
ทั้งตัวอ่าอ่า ของตัวไหนบ้างครับตัวเอก
โอเคก็ก็ก็ขบวนเสด็จแล้วก็งานเทศกาลก็คือเทศมหาชาติในนั้นแล้วก็งานแสดงอื่นๆก็มี
ขบวนเสด็จ อ่า
การละเล่นแม่สี
อ่า
ซึ่งโบราณ ใช้เล่นกันเวลางานวัดงานการกุศลงานทอดกฐิน ซึ่งซึ่งมันหายมันสูญหายไปหมดแล้วแล้วก็ได้การแสดงสวดพฤหัส มันเป็นจารีตของวัฒนธรรม แล้วก็ได้ทำหนังได้ช่วยหนังซึ่งก็มีปัญหากันในเรื่องของศรีธนญชัย
อ๋อศรีธนญชัย
อันนั้นก็ไปช่วยเขาเต็มเต็มตัวเลยไปเป็นโปรดิวเซอร์ช่วยเขาครับ
อ่า
แต่มาภายหลังเขาขัดแย้งกันเรื่องเรื่องเรื่องผลประโยชน์เราก็ไม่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 ได้ออกสายเป็นเป็นเต็มที่
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็เลยได้ได้ได้ช่วยในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็การแต่งกาย
อืม
แต่มาภายหลังก็คือจัดตั้งกลุ่มมรดกสยามเพื่ออยากให้คนได้เรียนรู้แล้วก็สืบทอดวัฒนธรรม ทุกๆแขนงไว้
ครับ
แม้กระทั่งทำหัวโขน งานปักสะดึงงานเขียนลาย งาน ที่เป็นเกี่ยวกับ งานเฉพาะแขนงที่ผมถนัด ที่บอกงานปั้นก็คือเนี่ยงานปั้นหัวโขน
อืม
ประติมากรรมที่เราทำ
แต่สิ่งที่อาจารย์ทำอาจารย์มีความตั้งใจยังไงจากนี้ไป
ก็ ครูบอกว่าถ้ามีแรง จนกว่าเราจะหมดลมหายใจมีแรงให้ทำต่อไป ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็คงไม่ได้ทำ <laughs> ครูบอกว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ก็เลยอยากให้ฝากทุกๆท่านว่าก็คือหนึ่งคืองานวัฒนธรรมดูสิฮะลวดลายแต่ลวดต้นลวดลายเนี่ย
ครับ
แม้ทั้งผ้านุ่งเนี่ยกว่าจะเขียนลายกระหนกแต่ละเส้นน่ะต้องถามว่าเด็กปัจจุบันน่ะเขียนลายกระหนกไม่ได้อย่างนี้เลย อยากให้ รักวัฒนธรรมของเรามันเป็นวัฒนธรรมของเราเดิมเลยมันมีจารีตมันมีความงาม
อืม
ฝากฝากฝากไว้ว่าหนึ่งคือสิ่งที่ที่ทำเนี่ยมันก็คือมรดกของชาติทั้งนั้นนะครับผม
อ๋อ อาจารย์ภูมิใจไงบ้าง <laughs> ไม่ไรอาจารย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบจะอนุรักษ์ความเป็นไทยเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ดูได้ชมกัน
ครับ ก็ ก็คือภูมิใจที่ว่าก็ดีที่ว่าสื่อมวลชนบางแขนงที่สนใจฮะ
ครับ
เพราะว่าใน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 เรียกว่ามรดกสยามของเราแล้วเนี่ยคนที่ทำงานตรงเนี้ยมันมีน้อยมากนะ
อืม
แล้วเด็กรุ่นใหม่หันไปทำอย่างอื่นซะมากกว่าอยากให้รัฐบาลสนับสนุนเรื่องตรงนี้
อ๋อ แล้วอย่างทุกวันที่มีนักเรียนมาเรียนกับอาจารย์เนี่ย
ให้หนัก ครับ
ต้องเสียยังไงบ้างครับอาจารย์
ไม่เสียเงินนะ
อ๋อเหรอฮะ
เสียค่าครูแค่ยี่สิบสี่บาทนะ
ยี่สิบสี่บาท
<laughs> แต่อุปกรณ์เขาก็ก็เราก็พาเขาไปซื้อออกเองเรียนเอง แล้วก็ให้ความรู้เขาเพราะว่าผมบอกว่าผมเรียนมาผมไม่ได้เสียเงิน
อ๋อ
ครูบอกว่าเรียนมาก็ต้องถ่ายทอดให้เขา
อ่า
เราเรียนมาก็แล้วแต่เขาถึงได้บอกว่าทุกวันนี้ก็เลยอยากอาจารย์ทางทางธรรมศาสตร์มาเป็นลูกศิษย์ผมก็เลยอยากจะให้อาจารย์เขาไปต่อยอดกับเด็กนักศึกษา
ครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต่อไป
อ่ะแล้วคนที่น้องๆดูอยู่อยากสนใจอยากเรียนกับอาจารย์นะฮะ
ติดต่อได้เลยครับ
ครับเบอร์อะไรครับอาจารย์บอกได้เลยครับ
ศูนย์แปดเก้า ครับสองหนึ่งแปด
<laughs> ครับ
ห้าเก้าเจ็ดแปด ครับผม
อืม
กลุ่มมรดกสยามครับ
อืมก็สามารถมาเรียนรู้กับอาจารย์ได้นะครับ
ได้ครับ
ช่วงท้ายนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับที่มาเปิดบ้านรวมถึงเปิดผลงานให้กับ คนรุ่นใหม่ได้ชมกันนะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
และช่วงนี้นะครับผมมีหนังสือนิสาน CHANGE into มาแจกกับคุณผู้ชมนะครับยี่สิบเล่มโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า สอง นะครับจะมีทีมงานจัดส่งถึงบ้านเลยนะครับวันนี้ผมและอาจารย์ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ